สวัสดีเด้อจ้า อันนี้มาเป็นตอนแลงเด้อค่ะเด้ออยู่ทางเหนือของประเทศเนเธอร์แลนด์ ขับรถมาเที่ยวกันกับแฟนค่ะ เอ้ยตุ๊กตาจักไห้จักฮ้องหลายเนาะค่ะเนาะจักตะเกิดเกินขึ้นมันนั้น ช่วงเวลา ประมาณวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์วันที่สี่มีนาค่ะ แป๊บเดียวนึง จักตะเลมีตะเลเกิดขึ้นเยอะแยะนำครอบครัวเอ้ย มีแต่ให้ค่ะเอ้ยก็ได้เศร้าก็เลย แฟนเอ้ยพักก็เลยขับรถพามาเที่ยวออกจากนอยเมืองมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรอกค่ะมื้อนี้มื้อนี้มันเป็นวันเสาร์ ก็เลยถามว่าเป็นอากาศดีดีได้จ้ะเด้อ ก็ขอบคุณอันแฟนเอ้ยหลายๆค่ะเพิ่นก็อยากให้เอ้ยอัน ม่วนๆเนาะค่ะเนาะก็ก็บ่ติดอกค่ะก็บ่ได้เว้าความเก่าดอกแต่ว่า ความเศร้าโศกเสียใจนี่มันก็มีอยู่ตลอดกาลเนาะค่ะเนาะเพียมันน่ะเหียไปเพิ่นก็ อุตส่าห์ใจดีพาอัน ขับรถออกมามาเบิ่งอันนอกเมืองค่ะ มันมื้อนี้เป็นอากาศดีสิบห้าองศาเซลเซียส อันพระอาทิตย์ขึ้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตอนแลงๆเลยจ้ะเด้อประมาณนั้นหกโมงครึ่งค่ะหกโมงแลงครึ่ง แดดออกเออก็เลยถ่ายเบิ่งนั่งรถมานำกันค่ะนี่ อันนี้ก็ บรรยากาศดีค่ะเว้าตรงๆบรรยากาศดี ดี อากาศก็สบายสบายว่างั้นเด้อปะ อากาศสบายอากาศดีแต่ว่าเฮาอัน เอ้ยพันบ่ค่อยอันสบายเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากันตรงๆเพราะว่า ยังเป็นเศร้าอยู่ว่างั้นเถอะค่ะ เอ้ยก็ พยายามที่จะให้ตัวเองนั้น ดีขึ้นเรื่อยๆทุกมื้อเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางทีความคิดฮอดกันนี่มันก็ มันก็เว้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะผู้ลางคนมันก็เอ็ดอันทำเจแล้วผู้ลางคนก็ทำเจยากเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันอ้าวเอ้ยแฮ่งถ่ายให้เบิ่งค่ะ เอ้ยก็สิลงอันคลิปเฮออันเพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันนะจ๊ะเด้ออะ ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะสวัสดีเด้อจ้าเออมีความสุขทุกคนนะคะ พระอาทิตย์ตอนเย็นเนาะค่ะเนาะตอนแลงๆ พระอาทิตย์ตกตอนแลงเด้อจ้ะเด้ออันนี้อยู่ทางเหนือของเนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็คืออีกบรรยากาศหนึงเด้อจ้า สวัสดีค่ะ